หนูดีมันด้วยจ้า
พี่ดีมามีอ่ะเห็นอะไรแปลกๆอยู่บ้านเรา เต็นท์ ที่ไหนอ่ะทำไมมาอยู่บ้านเราได้อ่ะพี่ดีดูสิ มามีว่าท่าทางมันแปลกๆนะเนี่ยขุนเขา อันนี้ใช่เต็นท์ขุนเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นของน้องไนล์หรือเปล่า
เล่นหนูจะ
น้องไนล์ อันนี้ใช่เต็นท์น้องไนล์หรือเปล่า
ไม่อะ
ไม่ใช่
ตะแกนด้วยตัวนี้ หนูเคย
พี่ดีพี่ดีพี่ดีมานี่ก่อน แสดงว่าเต็นท์ปริศนาเนี่ย
หนูเคยเห็นป๊าป๊ากลางแต่หนูไม่เคยหนูเคยเห็นป๊าป๊าถือมาแต่หนูไม่เคยเห็นป๊าป๊ากลาง
หรอหรือว่าจะเป็นของป๊าป๊าหรอ เอ๊ะมันมาอยู่ในบ้านเราได้ยังไงอะ
มามีหนูได้ตะแกนด้วยเจ้านี่
มามีเริ่มสงสัยแล้วสิ
หนูได้ตะแกน
ถ้างั้นน่ะเราลองสำรวจภายในเต็นท์ดูดีไหม
ดี
ว่ามันมีอะไรอยู่ในเต็นท์หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคน
มือใหญ่มาก
เฮ้ยพี่ดี
มันไม่เจ็
พี่ดีถอยออกมาเฮ้ยดูสิเงามือ
บ
ทำไมแบบ เล็บยาวมากเลยอ่ะ
แกนอุ้ย
เฮ้ยหายไปแล้ว ถ้างั้นน่ะเราต้องเปิดดูไหมว่ามีอะไรอยู่ในเต็นท์หรือเปล่า ใครจะเป็นเฮ้ย มาอีกแล้วดูสิพี่ดี
มือใหญ่มาก
อุ้ย มือใหญ่แล้วก็ยาวมาก อุ้ยนี่มันนิ้วอะไรเนี่ย อุ้ยเหมือนหมาป่าอยู่นะเนี่ย
มันบอกมาเป็น
อุ้ยหมาป่าจริงด้วยน้องไนล์อุ้ยเป็นรูปหมาป่าด้วย หรือว่าไดโนเสาร์ อุ้ยอุ้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์จริง
ไดโนเสาร์ร่างจิ๋ว
หรือว่ากระต่าย
อ่ะ
หรือว่ากระต่าย
หนูว่าปลานะ
ปลาเหรอเอาอย่างนี้พี่ดีเราอ่ะต้องไปพิสูจน์ว่าเต็นท์เนี่ยมันคือเต็นท์อะไรกันแน่
โอเค ปะ
ไป พี่ดีค่อยๆเปิดนะพี่ดีเฮ้ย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 พี่ดี มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราต้องพิสูจน์ก่อน
มันดิ้นมันดิ้น
ไหนไหน
มันดิ้น
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนมามีต้องสำรวจก่อนว่า มันคืออะไรกันแน่ ไหนขอดูซิ
มีมันดิ้น
มันจะดิ้นได้ไงพี่ดีเฮ้ยมันมีรอยด้วยอ่ะมันมีกี่นิ้วอ่ะน้องไนล์
มัน
มันมี5 นิ้วนะแล้วมันก็มีรอยเย็บด้วย พี่ดีมามีเริ่มงงแล้วเนี่ยเต็นท์ตัวเนี้ยมาก็มาเองไม่ใช่เต็นท์พวกเรา แล้วก็มีอะไรไม่รู้
หรือแมวอยู่
ออกมาจากเต็นท์
ในเต็นท์
จะเข้าไปดูอีกเหรออ่ะพักงั้นไปดูอีกไปดูซิว่ามีอะไรอยู่ในเต็นท์เนี่ย เฮ้ย
อะไรก็มาอยู่เหมือนเอเลี่ยนเนี่ย
อะไรนะคุณ
เอเลี่ยนนะหนูขอส่งด้วย
เฮ้ยเอาพี่ดีส่อง
ก็มาอยู่เอเลี่ยน
มันจริงหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ นี่มัน
บุรพา
เฮ้ย นี่มันเอเลี่ยนบุรพาจริงด้วย วิมาได้ไงเนี่ย ตอนแรกก็มีมือผีเจ้าติงเวนเดย์ต่อมาก็มีเอเลี่ยนบุรพาเฮ้ยมันเริ่มจะน่ากลัวแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้ทุกคนมันมืดมากแล้วอะ เอายังไงดีเฮ้ยขุนดีช่วยน้องหน่อยเฮ้ยเฮ้ยน้องนายน้องนายน้องนายเฮ้ยเกือบไปแล้วเฮ้ย พี่ดีนี่มัน งู อ้าย เฮ้ยหนีหนีพี่ดีเฮ้ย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 อะไรก็ไม่รู้พี่ดีเมื่อกี้อะเจออะไรบ้างเราเจอเอเลี่ยนบุรพา เจอมือเจ้าติงเจองูเอายังไงดีอะ
งู
เราจะกล้าไปพิสูจน์อีกไหม
ไป
ไปหรอ อะถ้างั้นอะลองไปดูอีกทีนึงมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้เฮ้ย พี่ดี เฮ้ย จะมาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้าอ้าจ้ามาจะจริงเฮ้ย รายการนกขุนทองหรือเปล่าพี่ดี เฮ้ยมาอีกแล้วไหนเฮ้ยหายไปแล้ว เฮ้ย หายไปแล้วเหรอ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ยโผล่มาอีกแล้ว พี่ดีพี่ดีเดี๋ยวก่อนนี่มัน ฮักกี้วักกี้ฮักกี้วักกี้
มันเป็นสิ่งของนำโชคได้เลย
นำโชคอะไรพี่ดีไม่เคยดูหนังเหรอฮักกี้วักกี้อ่ะมันจะมากับความชั่วร้าย เอาไปวางออกไปเลยพี่ดีน่ากลัวมากเลยอ่ะเฮ้ย
มามีแล้วน้องขุนเขากับน้องไนหายไปไหนอ่ะ
ขุนเขาก็โดนเต็นจับไปสิ
น้องไนล่ะ
น้องไนล์เหรอเฮ้ยจริงๆด้วยน้องไนล์หายไป น้องไนล์น้องไนล์ น้องไนล์อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย อยู่ไหนอะ ต้องอยู่ในเต็นท์นี้แน่ๆเลยอะพี่ดีถ้างั้นส่องดูดีกว่าเผื่อ เฮ้ย นี่มัน แมงมุม
ใช่
เฮ้ย ดูสิ น่ากลัวมากเลยอะมันแบบ มือยาวแขนยาวมากเลยพี่ดีดูสิ น่ากลัว เฮ้ยแสดงว่าบ้านเราอ่ะ มันแปลกๆแล้วเต็นท์นี้ถ้างั้นพี่ดีมันมีคิดออกแล้วเราอ่ะเอาเต็นท์นี้อ่ะไปทิ้งหน้าบ้านใช่
ไปปล่อย เราช่วยกันยกก่อน
เราช่วยกัน ใช่ช่วยกันยกออกไปทิ้งดีกว่าเฮ้ย พี่ดี นี่มันมือมาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวมากเฮ้ยเฮ้ย เหมือนมีเป็นคนด้วยนะเนี่ย
เอา
ใช่คนหรือเปล่า
อุ้ยดูนะ
เฮ้ย ใช่ไหมทำไมหัวโตจังเลยเฮ้ย พี่ดี โอ้มันมีคิดออกแล้วมันมีเคยเห็นที่ไหนพี่ดี พี่ดีหยุดหัวเราะก่อนมันมีรู้แล้วว่าเคยเห็นที่ไหน ที่เราดู UFO ไงมนุษย์ต่างดาวแสดงว่านี่มันไม่ใช่เต็นท์ นี่มันเป็น ยานของมนุษย์ต่างดาวไหนขอดูอีกทีสิไหนมนุษย์ต่างดาวออกมาปรากฏสิ
เอ้ย
เฮ้ย
ผิดด้าน
หายไปแล้วอะ มนุษย์ต่างดาวหายไป เหลือตัวอะไรไม่รู้โผล่มาเอาไงดีอุ้ยพี่ดีนี่ไงมนุษย์ต่างดาวมาอีกแล้วหัวโตหัวโตเหมือนลูกแตงโมเลยอะดูสิ อุ้ยแสดงว่าที่เขาพูดเรื่องมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย อุ้ยพี่ดีเอาอย่างนี้เราอะต้องไปพิสูจน์แล้วแหละพี่ดีไปเปิดเต็นท์นี่ไหมพี่ดีไปอีกรอบนึงไป เฮ้ย พี่ดี นี่มัน ตุ๊กแก ตัวใหญ่ตัวเบ้อเริ่มเลยอะ เฮ้ย
ตุ๊กตาสิวเยอะจังเลย
ไม่ใช่สิวพี่ดีผิวตุ๊กแกมันก็เป็นลายแบบนี้แหละลายขรุขระพี่ดี พี่ดีแสดงว่า มันรวมสรรพสิ่งสรรพสัตว์เลยนะเนี่ยเต็มไปหมดเลยเอาไงเรา ลากไปทิ้งดีกว่าไปไม่ไหวแล้วไป ช่วยกันช่วยกัน เฮ้ย เฮ้ยพี่ดี พี่ดีเอ้ยพี่ดีอย่าบอกนะพี่ดีจะโดน ผีจับไปอีกแล้วผีหรือมนุษย์ต่างดาวเนี่ยวุ่นวายไปหมดเฮ้ยไหนไหนเฮ้ยไม่ได้การละอย่างนี้ต้องช่วยลูกๆออกมาลูกๆอ่ะโดนจับทั้ง3คนเลย เฮ้ย รวบรวมความกล้า1 2 3เอ้า
เอ้ย
อะไรกันเนี่ย
อะไร
โอ้ยวุ่นวายมาก เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปก่อนออกไปก่อนอะไรเนี่ย
เอาออกมาก่อน ออกมาทีละคนอ่ะพี่ดีออกมาน้องไนล์ออกมา เกิดอะไรขึ้นป๊าป๊า
โอ้โห ก็ป๊าป๊าสิมาหาของอยู่ในนี้เนี่ย
หาของในเต็นท์
โอ้โหวุ่นวายมากวุ่นวายมากวุ่นวายมาก
มาเก็บเต็นท์ไม่ใช่เหรอมาทำความสะอาดเต็นท์ไม่ใช่เหรอ่
ใช เพราะว่ามันหน้าหนาวแล้วไงมีเราจะกางเต็นท์นอนหน้าบ้าน
อ๋อ เราจะเตรียมกางเต็นท์นอนหน้าบ้าน
อ๋อป๊าก็เลยต้องเอาเต็นท์มาทำความสะอาดไงแล้วของเราอยู่ในเต็นท์เต็มไปหมดเลยทั้งตุ๊กแก
โอ้ใช่ใช่ใช่ โอ้
แมงมุม บูรพามือผงมือผีอะไรเต็มไปหมดเลย
มามีดูหนูนะตรงนี้
เออ แล้วป้าใส่ถุงมือสีดำทำไมเนี่ย
โอ้มันเปื้อนไงมีฝุ่นมันเยอะป๊าก็เลยต้อง
อ๋อฝุ่นเยอะ
หนูมีอะไรให้ดูตรงนี้
ดีสรุปที่เราเห็นว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาวป้า
ฮะ
มนุษย์ต่างดา
เฮ้ยไหน
ว
ไหน
อยู่ในเต็นท์
อยู่ในเต็นท์
ใช่
เป็นแบบนี้เปล่า
มีมาดูตรงนี้นะหนูเห็นมนุษย์ต่างดาว
เป็นแบบนี้หรือเปล่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ไหน ไหนไหน ใช่ มนุษย์ต่างดาวทำจมูกบานด้วย สรุปแล้วมีมนุษย์ต่างดาวไหม
ไม่มีเนี่ยมันเป็นป๊าป๊าหาของไงนี่ไงมันเป็นเงา
อ๋อมันเป็นเงา
ใช่มันเป็นเงาไฟ
มันเป็นเงานะน้องๆเงาจากไฟฉายนี่ไง
ใช่เป็นเงาไฟฉายป๊าป๊าเอง โอ้โหไม่ไหวละถ้าอย่างนั้นนะเราอ่ะปิดเต็นท์
ป๊า เมื่อกี้มันมีเห็นป๊าป๊าทำเป็นเงาใช่ไหม
ใช่
ถ้างั้นเด็กๆช่วยกันทำเงาให้เพื่อนๆดูได้ไหม
ได้ได้ได้
เอ้ยดีไหมเดี๋ยวเราจะทายเงานะเอาเป็นรูปอะไรอะไรอ่ะอ๋อรู้แล้วคอยาวๆนกกระจอกเทศนกกระจอกเทศเฮ้ยเหมือน นี่รูปหมาจริงด้วย อ่ะนกทีนี้นก
น้อย ไหมนี่หมา
อันนี้นกนะเพื่อนๆนี่นกปีกไม่เท่ากัน
เตี้ย
อ่ะยีราฟยีราฟหน่อยสิยีราฟ
อะไร
ยีราฟหรือไดโนเสาร์คอยาว
อะไรอะ
เฮ้ยเหมือนไดโนเสาร์นะเนี่ยเอาจริงเหมือนไดโนเสาร์มีอะไรอีก
ไปยังไง
โอ๊ยเอาอย่างนี้ดีกว่าพอแค่นี้แล้วดีกว่า
หนูไม่ไหว
รู้สึกป๊าป๊าจะเริ่มท่าเดียวกันหมดเลยเนาะพี่ดี
หนูเดินไม่ไหวแล้ว
โอ้โหเป็นยังไงบ้างพี่ดี รู้จักสัตว์อะไรบ้างเนี่ย
สิงโต
สิงโตโอ้โห
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เยอะแยะเลยเนาะนกด้วยใช่ไหมใช่แล้วโอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็สนุกมากเลยนะเพื่อนๆคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงให้เพื่อนๆสนุกๆนะถ้าเพื่อนๆชอบ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปนะคะก็อย่าลืม
ฝากกดติดตามช่อง
ฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี
แล้วก็ช่องโอนไอช็อต
แล้วก็ช่องขุนเขาทีวีด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายตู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  ตู